ภรรยาน้าค่อมเคลื่อนไหวครั้งแรก โพสต์ภาพคู่พร้อมข้อความสุดซึ้งถึงสามี วันนี้วันที่ 2 พฤษภาคม 2564 หลังจากที่ครอบครัวปรีดากุลได้สูญเสียหัวหน้าครอบครัวไปตลอดกาล ซึ่งการจากไปของตลกดังค่อมชวนชื่น ก็ได้สร้างความเศร้าเสียใจให้กับใครอีกหลายคน ว่าทำไมคนดีๆ ถึงได้ด่วนจากไปเร็วขนาดนี้ และล่าสุดแม่เอ๋ ประภาศรี ปรีดากุล ภรรยาของน้าค่อมชวนชื่น ก็ได้โพสต์ข้อความถึงสามีเป็นครั้งแรก หลังจากที่สามีได้จากไปโดยที่ไม่ได้ร่ำลา หรือดูแลกัน ซึ่งแม่เอ๋โพสต์รูปคู่กับน้าค่อม พร้อมข้อความสั้นๆ แต่ซึ้งกินใจว่าที่สุดหัวใจของเมีย ซึ่งหลังจากที่แม่เอ๋ได้โพสต์ข้อความถึงสามีที่จากไปก็มีคนในวงการ รวมไปถึงแฟนคลับของน้าค่อมเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจให้แม่เอ๋เป็นจำนวนมาก โรสนะคะจากช่อง Rose Travel ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับแม่เอ๋และคนในครอบครัวของปรีดากุลทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ